สวัสดีครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะกังวลเรื่องสุขภาพนะครับโดยเฉพาะช่วงโควิดก็หาซื้อ ตัวฟ้าทะลายโจรกัน อันนี้เป็นอภัยภูเบศรนะครับ ช่วงนี้ถ้าดูในพวก Shopee Lazada เนี่ยราคาเริ่มลดลงมาแล้วนะ เหลือ100กว่าบาทก็หาซื้อได้ละ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับ แต่ถ้าราคาเกิน180 200 บาทอะไรแบบนี้ผมว่าพักไว้ก่อนนะรอดูก่อน อันนี้เขาส่งมานะครับ เจ้านี้เขาจำกัดนะให้ซื้อได้คนละ2กล่อง นี่เพิ่งผลิตไปเมื่อเดือนเมษายนนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นของแท้นะ เหมือนกับที่ผมเคยได้มานะครับ มาเป็นแพ็คคู่อย่างนี้นะครับ ลองเปิดเข้ามาข้างในนะครับ อันนี้ผม เอาตัวที่ผมเคยใช้แล้วนะ เปิดข้างในของอภัยภูเบศรขึ้นมาให้ดูนะครับ จริงๆในกล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือมาให้นะ ว่ามันใช้ยังไงบ้างนะครับ ห้ามใช้ ในสตรีมีครรภ์นะครับ ใช้แล้วเป็นผื่นอะไรเงี้ยต้องหยุดนะ คนที่เป็นใช้ร่วมกับสาร อะไรนะลิ่มเลือดเนี่ยไม่ได้นะครับก็จะมีคู่มือรายละเอียดมาให้นะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยผมไม่รู้คิดเองหรือเปล่าของอภัยภูเบศรเนี่ยขมกว่าของขาวละออนะ เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้แหละครับ แต่ละยี่ห้อโดสไม่เท่ากันนะครับ ลองดูครับเพื่อนๆ